ต้นยูคาลิปตัส ชื่อวิทยาศาสตร์ ยูคาลิปตัส โกลบูลัส ชื่อวงศ์ มีตาซีอี ลักษณะวิสัย ไม้ยืนต้น ลักษณะเด่น เป็นกล้วยไม้ดินขนาดใหญ่ ต้นผอมตรง สูง 50-160 เซนติเมตร แผ่นใบบาง ลำต้นเป็นข้อเป็นปล้องคล้ายพืชตระกูลหญ้าหรือไผ่ ใบเรียวแหลม โคนเป็นกาบหุ้มต้น ช่อดอกสั้น เกิดจำนวนดอกไม้ช่อน้อย ดอกออกเป็นช่อที่ปลายยอดช่อละ 1-2 ดอก กลีบดอกมีสีขาวปนม่วง ปลายดอกมีกรวยโคนเล็ก ปลายดอกบานออกมีสีชมพูอ่อน ช่วงเวลาออกดอก กันยายนถึงมีนาคม สถานที่พบ สามารถพบได้หลังอัฒจันทร์สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต